นี่ใครอยากเห็นกัปตันครับ นี่คือกัปตันของเรือลำนี้ครับ และข้างบนตรงนั้นก็คือสะพานเดินเรือหรือว่าห้องควบคุมเรือทั้งหมดนะครับ จะทำงานร่วมกันหลายฝ่ายมากๆครับ ผมชื่อหนึ่งนะครับ เป็นนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญ วันนี้อากาศสดใสมากครับ วันก่อนสิ้นปีครับ ทะเลสงบมากครับ เรือลำใหญ่แค่ไหนอยู่กลางทะเลอยู่กลางมหาสมุทรก็กลายเป็นเรือลำเล็กอยู่ดีครับ รอบหน้าผมจะจะขอที่เป็นทริปที่ล่องข้ามมหาสมุทรแบบหลาย ๆ วันแบบครั้งที่ผมเคยล่องข้ามแอตแลนติกอะครับ รอบนั้นเป็นทริปที่ผมประทับใจมากครับเราล่องข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก สิบสอง วันครับ สิบเอ็ด สิบสอง วันนี่แหละ โดยเรือเนี่ยไม่หยุดเลยครับ ล่องตลอดเวลา เป็นการผจญภัยที่ดีมากๆครับ ถ้าใครชอบหนังเรื่องแบบโจรสลัด Pirate of Caribbean หรือว่าการล่องเรือการผจญภัยในท้องทะเลเนี่ย บอกเลยว่าแบบสนุกสุดๆครับ ทุกคนว่าทะเลหรือว่ามหาสมุทรเนี่ยมีอาถรรพ์แบบป่าไหมครับ เพราะว่าเราเคยฟังเรื่องเล่าจากป่าอะไรเงี้ยมันมีอาถรรพ์อะไรเยอะมาก เรื่องเหนือธรรมชาติก็เยอะ เรื่องที่เราไม่เคยรู้ก็เยอะ แล้วทะเลมหาสมุทรเนี่ยมันมีพื้นที่มากกว่าแบบหลาย ๆ เท่าเลยครับ นี่คือเสน่ห์ของการล่องเรือครับ มันเป็นมนต์ขลังของการล่องเรือนะ เรือสำราญเรืออะไรก็แล้วแต่เรือสินค้าที่ล่องข้ามมหาสมุทรข้ามทวีปอะไรต่างๆ เป็นความสุขเป็นเสน่ห์ของคนที่ชอบทะเลจริง ๆ ครับ ถ้าใครอยู่อ่าวไทยอยู่แบบทะเลบ้านเราแล้วชอบแล้วเนี่ย ถ้าได้มาเจอมหาสมุทรเนี่ยได้รับลมทะเลได้ล่องเรือที่แบบไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ เจอโลมาโต้ไปกับเรือเจอวาฬ ผมบอกเลยว่าสักครั้งหนึ่งถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเรือสำราญนะ ถ้าได้มาครั้งเดียวเนี่ยมีหลายคนเนี่ยมีครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม และครั้งต่อๆไปตามมาเลยครับ หลายๆคนก็เป็น member เลยนะครับ ล่องมาบางทีแบบเป็นพันทริปแล้ว และอีกหลายอย่างบนเรือที่บนบกให้ไม่ได้ครับ
Well, ladies and gentlemen, come on one more time, make some noise for the incredible Jay Stevens.